ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2564 วันพระแรม 8 ค่ำ เดือน 5 ปีฉลู ตรงกับวันคล้ายวันประสูติทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณรู้สึกเหนื่อยทั้งกายและใจ งานที่ทำอยู่มีอุปสรรคเข้ามามาก และคุณก็ยังเหมือนหาทางออกของปัญหาต่างๆไม่พบ มีเกณฑ์ที่จะเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกสอบสวน และตัดสินให้มีความผิด เพิ่มกำลังใจด้วยการสร้างบุญกุศล และไม่ควรเริ่มงานใหม่ในวันนี้ การเงิน การเงินขาดมือ เกิดความขัดแย้งทางการเงินกับคนในครอบครัว โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่มีส่วนช่วยเหลือทางด้านการเงินกับคุณ จึงทำให้ความช่วยเหลือนั้นขาดไป เพราะความขัดแย้ง ลดความดื้อรั้นและทิฐิลงมาบ้างนะคะ ความรักและครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนในฝัน คนที่คุณจะเอาไปนั่งฝันนอนฝันต่อได้ ก็อย่าให้เสียโอกาสนะคะ เพราะเอาแต่ฝันคงไม่ได้สละโสดแน่ๆ ส่วนคนรัก ครอบครัว สดใส สนุกสนาน มีความสุขดี ถึงแม้จะเป็นความสุขที่เรียบง่าย สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน ผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว งานของคุณจะติดขัดเพราะเรื่องเงินทุน แต่งานที่เกี่ยวข้องกับการเงิน บัญชี จะมีความก้าวหน้าและโดดเด่น วันนี้อาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อย แต่ก็ไม่ถือว่ามีปัญหาจนแก้ไม่ได้ การเงิน คุณมีวิธีการหารายได้ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมจากงานประจำ ทำให้มีรายได้เข้ามากขึ้น คุณบริหารการเงินได้ดี และค่อนข้างประหยัด ทำให้การเงินวันนี้ดีขึ้น และมั่นคงมากขึ้นอีกด้วย ความรักและครอบครัว วันนี้ไม่ใช่วันของคนโสด การพบรักกับคนที่ถูกใจยังไม่ใช่เวลานี้ ทั้งคุณเองก็สนใจแต่การหาความมั่นคงทางด้านอื่นๆ จนลืมคิดถึงเรื่องรักใคร คนรัก ครอบครัว รักกันดี แต่ก็ไม่โรแมนติกแบบที่เคย เพราะต่างคนต่างต้องทำหน้าที่ของตน สีมงคล สีเขียว เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน ธุรกิจกงสี หรืองานที่ได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยความสามารถในการจัดการที่ดีของคุณ คนที่ทำงานประจำจะสามารถสร้างผลงานที่ดีในการจัดการงานได้อย่างมืออาชีพ ได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา การเงิน ใครที่มีลูกหนี้หรือเล่นแชร์อยู่ วันนี้มีเกณฑ์ที่จะถูกโกงได้ ทำให้เกิดความขัดแย้งกันขึ้น จนเป็นเรื่องเป็นราว เงินก็ว่าหายากแล้ว ยังจะถูกโกงอีก บางครั้งคุณก็รู้สึกน้อยใจ ความรักและครอบครัว คนโสดจะได้พบกับคนที่มีบุคลิกว่องไว โผงผาง ปากกับใจตรงกัน ถึงขั้นโมโหร้าย แต่คุณและเขาจะถูกใจกัน และมีเกณฑ์สานสัมพันธ์กันยาวนานต่อไปได้ ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในความสัมพันธ์ หากคาดหวังบุตรหรือของมีค่า วันนี้ก็มีเกณฑ์สมหวังค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานใดๆก็ดูจะไม่ค่อยราบรื่น ติดขัดไปสมด บางครั้งก็ต้องตัดสินใจเลือกที่จะทำบางอย่าง แล้วตัดใจจากบางอย่าง วันนี้คุณจะปวดหัวพอสมควรกับงานที่ไม่เป็นไปดังใจ แต่ยังไงก็อย่าเครียดจนเกินไปนะคะ บางอย่างหากเกินการควบคุม ก็ปล่อยวางบ้าง รักษาสุขภาพด้วยค่ะ การเงิน รายได้ของคุณมาจากการประชาสัมพันธ์ การติดต่อ connection จากเพื่อนฝูง คนรู้จักที่จะช่วยเหลือคุณในการสร้างรายได้เป็นอย่างดี คุณจึงหาเงินง่าย บางครั้งได้เงินแบบจับเสือมือเปล่า ใช้เพียงวาทศิลป์เท่านั้น โดยไม่ได้ลงทุนใด แต่วันนี้มีเกณฑ์หมดเปลืองไปกับการเฉลิมฉลอง เลี้ยงดูปูเสือเพื่อนฝูง หรือหุ้นส่วน ความรักและครอบครัว สิ่งที่ควรระวังในวันนี้คือความหงุดหงิดใจ หรือเรื่องสุขภาพจิตของคนในครอบครัว หรือตัวคุณเอง ที่มักจะทำให้เกิดมีปากเสียง และความไม่เข้าใจกันได้ กฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้มากเกินไป ก็จะสร้างความเครียดให้กับทุกคน วันนี้ควรผ่อนคลายให้มาก เพื่อบรรยากาศที่ดีในชีวิตรักค่ะ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้ไม่ว่าจะทำการงานใด ล้วนต้องใช้แรงงานและพลังสมองเพื่อต่อสู้ แก้ไขอุปสรรคที่พบเจอ และด้วยความอดทนเข้มแข็งและสู้ไม่ถอยของคุณ ความสำเร็จก็จะรออยู่ข้างหน้า วันนี้ไม่มีอะไรง่าย แต่ก็ไม่มีอะไรยากเกินกำลังกาย กำลังใจของคุณค่ะ การเงิน การเงินของคุณโดดเด่นมาก มีเข้ามาไม่ขาดมือ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับของกินทุกชนิด ร้านสะดวกซื้อ อาหารสด อาหารแห้ง จะทำเงินได้มาก หรือมีออเดอร์ล็อตใหญ่ วันนี้เงินคล่องมือดีมากค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักระหองระแหง คุณเอาแต่ใจ และมักจะเอาเรื่องเอาราวกับคนรักจนเกินเหตุ ขอให้ลดความเอาแต่ใจลงมาบ้างนะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่หากคุณไม่ตระหนักถึงปัญหานี้ จะถูกทิ้งอย่างไม่รู้ตัวได้ คนโสด วันนี้คุณมีเกณฑ์ถูกหลอก ให้พิจารณาคนที่เข้ามาให้ดีค่ะ สีมงคล สีชมพู สีม่วง ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัว เสน่ห์ และความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตก ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.
คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้คุณได้รับข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับบริษัทหรือองค์กรที่คุณทำงานอยู่ อาจถูกยุบแผนกหรือเลิกกิจการ ทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงงานหรือถูกให้ออกได้ ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวให้เลือกโฟกัสงานเพียงอย่างเดียว อย่าทำหลายอย่างพร้อมกัน เพราะจะทำให้สับสนและเสียหายในงานทั้งหมดได้ การเงิน หากคุณกำลังทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการขายที่ต้องใช้ connection คุณจะทำเงินได้มากตามที่หวัง หากมีปัญหาเรื่องการเงิน เพื่อนสนิทของคุณจะให้การช่วยเหลือ การเงินจะคล่องมือขึ้น วันนี้ต้องให้ใจและใส่ใจในการทำเงิน จึงจะประสบความสำเร็จได้เงินตามที่ตั้งใจค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้ไม่ควรเร่งตัดสินใจใดๆในเรื่องความรักและการใช้ชีวิตคู่ คนโสดจะมีความลังเลสูง รักพี่เสียดายน้อง หรือมาถึงทางสองแพร่งที่ต้องเลือกสิ่งหนึ่งและยอมทิ้งอีกสิ่งหนึ่ง คนมีคู่จะมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกัน มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันเพราะความไม่เข้าใจ จึงควรนิ่งไว้ก่อนจึงจะดีค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะต่อคู่แข่ง ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความสุขสมหวังในความรัก ความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่และคนทั่วไป เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน มีเกณฑ์ได้งานใหม่ คุณจะมีความกระตือรือร้นสูงในงานที่ทำ หากเป็นงานที่ต้องใช้ความเสี่ยง คุณก็จะกล้าได้กล้าเสีย และอาจจะลงทุนอย่างมุทะลุ เชื่อมั่นในตนเองสูงจนเกินไปได้ ส่วนงานที่มีอุปสรรคใดๆ วันนี้จะสามารถฝ่าฟันจนสำเร็จได้ค่ะ การเงิน หนี้สินที่มีอยู่จะสร้างความหนักใจให้กับคุณ เพราะจะถูกทวงถามตามจี้ คุณหมุนเงินอย่างเหนื่อยยาก เงินขาดมือ ซึ่งขอให้หยุดหายใจยาวๆสักพัก อย่าให้ความเครียดมาทำให้คุณรู้สึกแย่และเหนื่อยไปกว่าเดิมได้ สถานการณ์จะดีขึ้นในไม่ช้าค่ะ ความรักและครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนดีมีคุณธรรมสูง หากเขาประกอบอาชีพครู อาจารย์ หมอ นักวิชาการ หรือค้าขายเกี่ยวกับพุทธพาณิชย์ จะรู้สึกถูกใจกัน แต่คนโสดบางคนกลับไม่อยากจะมีความรัก ส่วนคนมีครอบครัวจะได้พากันทำบุญ หรือทำกิจกรรมดีๆร่วมกันในวันนี้ค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย เวลามงคล 13:31 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้คุณไม่มีกระจิตกระใจจะทำการทำงานสักเท่าไหร่นัก มีความวิตกกังวลลึกๆ เกี่ยวกับหน้าที่การงานที่ทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวง ความไม่แน่นอน และยังคิดมากจนเกินเหตุ บางคนคิดอยากจะเปลี่ยนงาน หรืออยากย้ายแผนก ซึ่งนั่นไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา ต้องใช้เวลาสักพัก คุณจะพบทางออกค่ะ การเงิน การเงินที่ฝืดเคืองอยู่แล้วของคุณจะยิ่งย่ำแย่ลง เพราะคุณเอาแต่คร่ำครวญ ขอให้ลุกขึ้นมา ปลุกกำลังใจของตนเอง แล้วเดินหน้าสร้างรายได้ ปรับลดรายจ่าย ก็จะช่วยให้ทุกอย่างผ่านไปได้ ดีกว่าที่จะจมอยู่กับความผิดพลาด ความรักและครอบครัว เสน่ห์ของคุณคือความกระตือรือร้นและไว้ตัว บางครั้งก็ดูยากจะเข้าถึง แต่ก็มักจะทำให้คนที่สนใจคุณหลงเสน่ห์ในความลึกลับน่าค้นหานั้น คนมีคู่สนใจการทำเงินสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ เวลามงคล 4:31 น.ถึง 6 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ